สวัสดีครับ ผมนายธีรศักดิ์ ดุลทศ ปชสามเจ็ด
สวัสดีครับ ผมนายรัฐกิจสามวัง ปชสามทับเจ็ด
สวัสดีครับผมนายเอกเรวังสิงแก้ว ปวชสามทับเจ็ด
พวกเราเป็นนักเรียนทำโครงงานเครื่องบันทึกภาพบุคคลเข้าออกแจ้งเตือนผ่านไลน์โครงงานระดับชั้น ปชสาม สาขาช่างไฟฟ้ากำลังครับ
ลักษณะภายนอกนะครับมี หนึ่ง ขาตั้งกล้องครับ สอง กล่องพลาสติกกันน้ำ สี่คูณหกครับ
ครับ เป็นไฟแสดงสถานะเปิดปิด ด้านบนครับ เป็นเซ็นเซอร์จุดจับ ไอ อาร์
และด้านบนนะครับเป็นกล้อง อี พี สามสิบสอง ครับ ส่วนด้านข้างนะครับก็จะมีรูสำหรับชาร์จนะครับ เพื่อกักเก็บพลังงานเข้าไปที่ฐาน ต่อมานะครับเป็นส่วนประกอบภายในนะครับ ก็ส่วนประกอบภายในนะครับ เมื่อเปิดออกมานะครับ ก็จะด้านบนนะครับจะประกอบไปด้วยกล้อง อี พี สามสิบสอง นะครับ ส่วนด้านล่างตรงกลางครับก็จะเป็นเซ็นเซอร์ตัวจับ ไอ อาร์ แล้วก็ด้านล่างครับก็จะเป็นไฟแสดงสถานะเปิดกับสถานะปิดครับ
ต่อมานะครับก็จะเป็นสวิตช์รีเซ็ตเมื่อเกิดข้อผิดพลาด ด้านข้างนะครับก็จะเป็นสวิตช์เปิดปิดการทำงาน
ส่วนด้านข้างนะครับก็จะเป็น รูนะครับสำหรับ เสียบชาร์จแบตนะครับ เพื่อที่จะกักเก็บพลังงานเข้าที่ฐานชาร์จขนาด สามจุดเจ็ด โวลต์จำนวน สอง ก้อนครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นสายไฟนะครับที่เราใช้เชื่อมต่ออุปกรณ์ต่างๆนะครับเข้าด้วยกันนะครับ เพื่อให้เกิดการครบวงจรมากขึ้นนะครับ และหลังจากที่เราต่อสายไฟแล้วนะครับ ก็จะมีการหุ้มสายไฟเป็นท่อพลาสติกนะครับ เพื่อความเรียบร้อยแล้วก็ความไม่ยุ่งของสายไฟครับ โดยหลักการทำงานนะครับก็จะจะทำงานนะครับ โดยใช้สมาร์ทโฟนนะครับเป็นตัวปล่อยสัญญาณ Wi-Fi เข้าที่เครื่องนะครับ โดยเราจะมีการปล่อยสัญญาณนะครับจากสมาร์ทโฟนนะครับ เมื่อเปิด hotspot นะครับ ก็จะเปิดสวิตช์การใช้งานที่เครื่องครับ จากนั้นเครื่องนะครับก็จะขึ้นสัญญาณไฟสีเขียว เพื่อแสดงสถานะการเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะมีการแจ้งเตือนนะครับ เข้ามายังที่บริเวณโทรศัพท์ ว่าเชื่อมต่อสัญญาณ Wi-Fi พร้อมใช้งานเรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับ การทำงานนะครับก็จะทำงานเมื่อมีสิ่งเคลื่อนไหวหรือสิ่งต่างๆนะครับ ที่มีชีวิตนะครับเคลื่อนผ่านกล้องนะครับ ก็โดยการเคลื่อนไหวผ่านกล้องเซนเซอร์ก็จะตรวจจับพร้อมกับแสดงไฟขึ้นมาครับ จากนั้นนะครับรูปนะครับก็จะส่งมายังที่บริเวณไลน์นะครับ ก็ที่เห็นตรงนี้นะครับก็จะเป็นบุคคลนะครับที่เป็นตากล้องนะครับ ครับก็การทำงานครับก็จะมีการระบุไปด้วยรูปภาพนะครับจำนวนและเวลานะครับ ส่งมาแจ้งเตือนที่บริเวณไลน์นะครับ ก็เมื่อมีสิ่งมีชีวิตเคลื่อนไหวผ่านกล้อง กล้องก็จะทำงานนะครับ จากนั้นก็จะส่งรูปภาพมาที่ไลน์นะครับ ครับโดยการทำงานนะครับก็จะอาศัยนะครับ การใช้สัญญาณ Wi-Fi เป็นหลักนะครับ ต้องเชื่อมสัญญาณ Wi-Fi นะครับเข้ากับตัวเครื่องครับ ตัวเครื่องถึงจะส่งการแจ้งเตือนมาที่บริเวณไลน์นะครับ เพราะว่าเราได้มีการใช้คำสั่งโค้ดนะครับ เพื่อที่จะให้การแจ้งเตือนนะครับ ส่งมาที่ไลน์ของผู้ที่ใช้งานนะครับ ครับก็เป็นรูปที่สี่นะครับ ก็จะมีการกำหนดจำนวนนะครับว่าจำนวนคนในห้องนะครับจำนวนสี่คนนะครับ ก็หลังจากที่เรามีการใช้งานเสร็จแล้วนะครับ ก็จะทำการนะครับปิดสัญญาณ hotspot นะครับ เพื่อที่จะหยุดการทำงานของเครื่องนะครับ ครับหลังจากปิดสัญญาณ hotspot แล้วนะครับ ก็เครื่องก็จะทำงานอยู่นะครับ แต่เราจะไม่รับภาพนะครับ เพราะถูกตัดสัญญาณออกแล้วนะครับ ครับเมื่อหลังจากใช้งานนะครับ แบตเตอรี่จะเริ่มอ่อนนะครับ การทำงานจะช้าลง ด้านข้างนะครับเราก็จะมีรูนะครับสำหรับชาร์จกักเก็บพลังงานเข้าไปที่แบตเตอรี่นะครับเพื่อให้ผู้ใช้งานนะครับ ใช้งานได้ตามที่ต่างๆครับ แล้วก็สามารถใช้งานไปด้วยชาร์จไปด้วยได้ครับ ขอจบการนำเสนอ โครงงานเครื่องบันทึกภาพบุคคลเข้าออกแจ้งเตือนผ่านไลน์โครงงานระดับชั้นปวชสามสาขาช่างไฟฟ้ากำลังเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ